ดินเถื่อนจากป่าสงวน ผืนป่าที่ถูกบดจนเหลือแต่เพียงฝุ่น Dark Side of the Garden E P ที่ สี่ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ ดินในถุงที่เราซื้อจากร้านต้นไม้ว่ามันมาจากไหน คำตอบอาจอยู่ลึกลงไปในป่าสงวนที่ไม่มีใครควรเข้าไปแตะต้อง ภูเขาที่ถูกขุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความต้องการวัสดุปลูกต้นไม้พุ่งขึ้นหลายเท่า จากกระแสต้นไม้ฟอกอากาศ ไปจนถึงกระแสปลูกผักในบ้าน ดินกลายเป็นสินค้าทองคำของคนเมือง แต่เมื่อความต้องการพุ่งสูง ธรรมชาติก็กลายเป็นเหยื่อรายแรก กลางป่าสงวนหลายแห่ง มีบ่อดินเถื่อน ผุดขึ้นราวกับบาดแผลบนแผ่นดิน ไม่มีใบอนุญาต ไม่มีการฟื้นฟู ไม่มีใครรู้ว่าดินเหล่านี้ถูกขนไปที่ไหน เส้นทางลับของดิน รถบรรทุกหลายสิบคัน วิ่งออกจากพื้นที่ป่าทุกคืน ไม่มีใครรู้ต้นทาง ไม่มีใครรู้ปลายทาง แต่เมื่อเช้ารุ่งขึ้น ดินจากรถเหล่านั้นกลับโผล่มาในตลาดต้นไม้ ในชื่อ ดินผสมสูตรพิเศษถุงละ ยี่สิบ บาท ไม่มีใครสงสัย เพราะใครจะคิดว่าถุงดินธรรมดาจะมาจากการรื้อผืนป่าทั้งผืน มูลค่าที่แลกมาด้วยป่า ในตลาดมืดของวงการวัสดุปลูก ดินหนึ่งรถพ่วงขายได้ราคาหลักหมื่น ยิ่งเป็นดินร่วนปนทรายจากพื้นที่ป่าภาคเหนือหรืออีสาน ราคายิ่งดี บางรายถึงขั้นลักลอบขุดกลางคืน และใช้เอกสารปลอมผ่านด่านตรวจ เรียกกันว่าดินภูเขาแท้ จริงๆ ก็คือมาจากป่าสงวนนั่นแหละครับ แต่ทุกถุงที่ขายออกไปคือรอยแผลของระบบนิเวศ ที่หายไปทีละชั้น ต้นไม้ที่เคยยึดดินไว้ถูกถอนราก แม่น้ำเล็กๆ แห้งขอด เพราะหน้าดินถูกขุดจนหมด วงจรที่ไม่มีใครพูดถึง หลังจากดินถูกขุดออกมา มันจะถูกบด ผสม เผาแห้ง และบรรจุลงถุง เขียนว่าปลอดสารพิษ บางโรงงานไม่มีใบอนุญาต บางแห่งบดรวมกันกับขยะและตะกอนน้ำเสียเพื่อเพิ่มปริมาณ ดินธรรมดากลายเป็นธุรกิจมืดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเรา Leat Grow ไว้ด้วยนะครับ